วันนี้นะครับอยู่ที่เซฟวันนะครับอาจารย์แซ่บอยู่ที่เซฟวันวันนี้อยู่ที่บูธของโรซ่านะครับ เขาจะมีให้ผัดฟรีชิมฟรี ว่ากันมา ผัดฟรีชิมฟรีเป็นยังไง
ขอชื่อเล่นกับอายุหน่อยค่ะ
แซ่บครับ จานแซ่บ OZAB ก็เลยครับ
OZAB เหรอคะ
ไม่ ZAB เฉยก็ได้ครับ
ZAB นะ Z O Z A
นี่เป็นกิจกรรมของเขานะครับ
อายุค่ะ
50ครับ
50นะคะ
อะไรอ่ะอ๋อเบอร์โทร
รับเป็นอะไรดีคะ มีเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่หรือว่าไม่เอาเนื้อสัตว์คะ
หมูครับ
หมูนะคะ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของโรซ่านะ
เอารสชาติอะไรดีคะ มีกลมกล่อมครบรสหรือว่าเผ็ดแซ่บดีคะ
เผ็ดแซ่บเผ็ดแซ่บ
เผ็ดแซ่บนะคะ
มาต้องแซ่บเลยต้องแซ่บเลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ นี่แล้วเขาจะมีเจ้าหน้าที่ตรงนู้น มีผัดอะไรก็ได้
เอาเป็นเมนูไหนดีคะมี
กะเพราดิกะเพรา
กะเพรานะคะ
เฮ้ยกะเพราเลยเอากะเพราเลย มันจะวัดกันเลยแหละกะเพราอร่อยไม่อร่อยว่ามา โอ้ยกินได้จานเดียวเองเหรอ ว้าFC ท่านใดดูอยู่นะครับตอนนี้กำลังอยู่ที่โรซ่า ไม่ได้ไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดไปเลยวะ อัดคลิปนี่แหละไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยไปนะ โรซ่านี่เขาให้ลองชิมฟรีนะฮะเขาทำซอสตัวใหม่มา
นี่ค่ะ
ว่ามายังไงต่อ
มาพี่คนนี้เลย
ยังไงฮะ
อันนี้ผ้ากันเปื้อน
อันนี้คือ
07ครับ07
อันนี้เราให้กลับบ้านฟรีได้เลยค่ะ
พากันเพื่อน
อันนี้ให้กลับบ้านเลยนะครับ
ผิดทางเปล่าผิดทางเปล่า
โอ้ผิดด้านผิดด้าน
โอ้ย ผ้ากันเปื้อนมาด้วย
เดี๋ยวขอสายฝั่งนี้หน่อยนะ
เหมือนเป็นกุ๊กเลย
โอเค ไปโต๊ะเบอร์2 ได้เลยครับ
เขามีนี่มา ในโต๊ะเบอร์2คืออะไร
เบอร์2น้องผู้หญิงเบอร์2ยืนอยู่ตรงนั้น ไปได้เลย
อ้าว
หาน้องผู้หญิงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงโต๊ะเบอร์2ไปเลย โต๊ะเบอร์2โต๊ะเบอร์2ตรงไหนวะ ไหนนี่เบอร์1อันนี้เบอร์2มา นี่อะไรครับเนี่ย เอาครับผักกะเพราครับ อันนี้ก็คืออ้าว อ๋อเดินเข้ามาข้างในเหรอ อ้าวนี่นะครับ โอ้วันนี้จานแซ่บมาเป็นคนปรุงเองเลยเหรอเนี่ย โอ้โห
ทำไมมันมาเยอะหรอ พี่พยายามเฉลี่ยแล้วนะ
อันนี้คือเขาเตรียมมาให้แล้วนะแบบนี้นะครับเขาเตรียมให้แล้ว
เฉลี่ยนะ
โอ้โห จะไลฟ์สดดีไหมเนี่ยเอาไม่ได้หรอกเอามานะครับนี่คือ เราเป็นบูธของโรซ่า ได้เหรอโอเคดีเลยขอบคุณครับ นี่คือ บูธของโรซ่านะครับ วันนี้เขาทำซอสตัวใหม่มานะครับ ก็คือซอสปรุงสำเร็จ นี่เป็นแบบนี้ นี่ผัดอะไรก็ได้ผัดอะไรก็ไม่อร่อยแฮ่ไม่ได้ผัดอะไรก็อร่อยใช่ไหม ลองดูลองดู ทำเป็นไม่เป็นอ่ะ ทำดีต้องทำเลย เอาเป็นไหมเนี่ย
Rosa X AI Present ผัดอะไรก็ได้ครั้งแรกของโลกกับการแก้ปัญหาโลกแตก
โอ้โหดูครับวันนี้นะครับจานแซ่บนะครับ เต็มยศเลยครับวันนี้ เขาให้กลับบ้านเลยนะเนี่ย
ว่าวันนี้กินอะไรดี สุดท้ายก็จบที่
โอ้โห
อะไรก็ได้ จนวันนี้ได้ถือกำเนิดเมนูผัดอะไรก็ได้
โหเป็นแผ่นเขาเลย
ที่คิดค้นเมนูโดย
รอแป๊บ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 
AI และผัดด้วย
นี่มาครอสหน่อยนี่โอ้โหครอสหน่อยแม
ซอสสารพัดผัดปรุงสำเร็จต่ราโรซ่าเชฟแอทโฮมซอสที่ผัดอะไรก็ได้
ไฟไม่ค่อยแรง
อร่อยง่ายแค่ขวดเดียว
พอผัดนี่ไงต่อนี้
เอาอยู่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
เราต้องใส่ซอสเลยเหรอ ยัง คือเขาจะมีเมนูให้นะครับจะมี
มาร่วมเปิดประสบการณ์ท่องโลก AI
มี
แล้วพร้อมให้คุณเปิดเตาจับตะหลิวทำเมนูผัดอะไรก็ได้แบบที่โดนใจคุณที่สุด
ผัดกะเพรา มีสปาเกตตี้ใช่ไหม แล้วก็มี อะไรพวกกลิ้งเหรอ
ใครอยากรู้ว่าเมนูผัดอะไรก็ได้จะเป็นยังไงมาลองเลยวันนี้วันเดียวพลาดแล้วจะ
ไม่ใช่พวกกลิ้งเขาเรียกว่าอะไรนะ อีกเมนูหนึ่งเมื่อกี้ มีสามเมนู
สามารถใช้ผัดได้กับเมนูที่ผัดได้เลยค่ะ
เสียใจ พิเศษสุดสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม
สุดแล้ว
รับฟรีผ้ากันเปื้อนผัดอะไรก็ได้จากโรซ่า
เออ
X AI เท่านั้นยังไม่พอโปรโมชั่นพิเศษภายในงานนี้ซื้อซอสสารพัดผัดปรุงสำเร็จตราโรซ่าเชฟแอทโฮม 2ขวดในราคา 90 บาทรับฟรีซอสปรุงสำเร็จรสชาติใดก็ได้อีกหนึ่งขวด
นี่อยู่ โอ้โห เขาทำไม่ใช่มีอันเดียวนะครับเนี่ยกล้องแพนมาเลยเนี่ย ต้องหลายอันนั้นเนี่ยห ลายคนนะครับเนี่ย นะโอ้โห ไม่ใช่เฉพาะอันนี้นะครับอันนี้จัดกี่วันครับเนี่ยงานกี่วัน
จัด1วัน
ถ้าพร้อมแล้ว
โอ้
ค่ะ
มาร่วมเปิดประสบการณ์ผัดอะไรก็ได้ของคุณกับเจ้าหน้าที่ด้านหน้าบูธ
โหตั้งวันหนึ่ง แล้วกินได้ชามเดียวเหรออยากกินอีกเยอะๆได้ไหม
ได้ค่ะทำได้หลายรอบเลยค่ะ
กิจกรรมได้เลยนะครับ
เอาได้เลยมาเลย นะครับ แล้วข้าวเพิ่มไหมไม่กินก็กินกลับไปเยอะเอาข้าวเลยดิแหมขอนิดนึง
ข้าวฟรีนะคะ
ขอนิดนึงขอนิดนึงอยากชิมอยากชิมแต่ไม่ได้หรอก
โรซ่า X AI Present ผัดอะไรก็ได้
หิวไงอยากกินของฟรี
ครั้งแรกของโลก กับการแก้ปัญหาโลกแตกว่าวันนี้กินอะไรดี สุดท้ายก็จบที่อะไรก็ได้
โอ้โห คือใส่นี่สมมติว่าใส่มากเผ็ดมากไหม
จนวันนี้ได้ถือกำเนิดเมนูผัดอะไรก็ได้ ที่คิดค้นเมนูโดย
ใส่มากเผ็ดมากไหม เผ็ดมาก
AI
ใช่ไหม
และผัดด้วยซอสสารพัดผัดปรุงสำเร็จตราโรซ่าเชฟแอทโฮมซอสที่ผัดอะไรก็ได้
อ๋อซอสน้ำมันหอย เอาแล้วความเผ็ดความอะไรมันอยู่ไหน
อร่อยง่ายแค่ขวดเดียว เอาอยู่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
อ้าวแล้วพี่บอกเมื่อกี้ในนั้นที่เขียนว่า รสเผ็ดจัดอะไรสักอย่าง
มาร่วมเปิดประสบการณ์ท่องโลก AI
รสเผ็ดเกิดจากพริกค่ะที่ใส่ลงไปอันนี้เป็นซอสผัดสำเร็จรูปค่ะพี่
และพร้อมให้คุณเปิดเตาจับตะหลิว ทำเมนูผัดอะไรก็ได้แบบ
อ๋อ
ผัดกับเมนู
ที่โดนใจคุณ
เห็น
อะไรก็ได้
ที่สุด
มันเคาะบอกว่า
เลย
ใครอยากรู้ว่าเมนูผัดอะไรก็ได้จะเป็นยังไง
เอาเผ็ดจัดอะไรสักอย่างพี่ก็เลยซัดเอางั้น
ก็จะเพิ่มพริกให้ค่ะ
มาลองเลยวันนี้
ทางเราจะ
อ๋อ
วันเดียว
เพิ่มพริกให้
ออกเขาจะเพิ่มพริกให้
แล้วจะเสียใจ
เฮ้ย
พิเศษสุดสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม รับฟรีผ้ากันเปื้อนผัดอะไรก็ได้จากโรซ่า
นี่ขนาดไม่เผ็ดนะเนี่ย ยังฉุนขนาดนี้เลย
X AI เท่านั้นยังไม่พอโปรโมชั่นพิเศษภายในงานนี้
เฮ้ยเชิงเข้าท่าอยู่นะ
ซื้อซอสสารพัดผัดปรุงสำเร็จตราโรซ่าเชฟแอทโฮม2ขวดในราคา
โอ้โห ไหนพี่ลองมั้งดิ
90 บาทรับฟรีซอสปรุงสำเร็จ
เอาทดสอบเราขอภาพหน่อย
รสชาติใดก็ได้อีกหนึ่งขวด
มา
ถ้าพร้อมแล้วมาร่วมเปิดประสบการณ์ผัดอะไรก็ได้ของคุณ
ไม่เผ็ดใช่ไหมน้อง ไม่เผ็ด
กับเจ้าหน้าที่ด้านหน้าบูธกิจกรรมได้เลยนะครับ
ซอสเขาดีจริง เอามา เอามาใกล้ๆเลยน้องโอ้ยดูดิว่าของเขาจะอร่อยขนาดไหน จานแซ่บก็มึนมาเลยเนี่ย
โรซ่า X
โคตรมึนเลย
AI Present ผัดอะไรก็ได้ครั้งแรกของโลกกับการแก้ปัญหาโลกแตก
ตอนนี้ซอสมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ซื้อ 2แถม 1นะคะ
ซื้อ2 แถม 1นะครับ
ว่าวันนี้กินอะไรดี
ใช่ค่
ใครซื้อซอสโรซ่าตัว
สุดท้ายก็จบ
ะ
นี้นะครับซื้อ 2 แถม 1
ที่อะไรก็ได้ จนวันนี้ได้ถือกำเนิดเมนูผัดอะไรก็ได้
มา
ที่คิดค้นเมนูโดย
เมนูผัดอะไรก็ได้
AI
มันจะเผ็ดไหมอ่ะ
และผัดด้วย
ไม่เผ็ดค่ะ ถ้าไม่ใส่พริก
ซอสสารพัดผัดปรุงสำเร็จตรา
โอ้ เรากินจืดๆนี่เหรอ
หนูถ่ายรูปให้นะ
โรซ่าเชฟแอทโฮมซอสที่ผัดอะไรก็ได้
เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะคะ
เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อร่อยง่ายแค่ขวดเดียวเอาอยู่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
เดี๋ยวเราไปชิมกันเนาะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดู เอาตามชิมไหมหรือปิดแล้วปิดยัง
มาร่วมเปิดประสบการณ์
ยังค่ะเออ
เอาโถเอ้ยมา
รับรองให้คุณเปิดเตากับตะหลิวทำเมนูผัดอะไรก็ได้แบบที่โดนใจคุณที่สุด
อยากนิดนึง ตามชิมเลย
นั่งชิมได้เลยนะคะ
ถ้าอยากรู้ว่าเมนูผัดอะไรก็ได้จะเป็นยังไงมาลองเลยวันนี้วันเดียวพลาดแล้วจะเสียใจ
ผัดกะเพราฮะ อร่อยไหมอะ เหรอ
พิเศษสุดสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมรับฟรีผ้ากันเปื้อนขัดอะไรก็ได้จาก Rosa X AI เท่านั้นยังไม่พอโปรโมชั่นพิเศษภายในงานนี้ซื้อซอสสารพัดผัดปรุงสำเร็จตรา
อยากรู้เหมือนกันแหละมา เรานักชิมอยู่แล้ว เอาเลย วันนี้จานแซ่บอยู่ที่เซบันครับโรซ่าเข้ามาจัดงานนะครับ
Rosa Chef at Home 2 ขวดในราคา 90 บาท รับฟรี ซอสปรุงสำเร็จ
โอ้จับปาก
รสชาติใดก็ได้อีก1ขวด ถ้าพร้อมแล้วมาร่วมเปิดประสบการณ์ผัดอะไรก็ได้ของคุณ
เฮ้ยรสดีอยู่นะ ก็เผ็ดนะเนี่ย
ช้อนเดียวจบเลยค่ะพี่อร่อยมาก
มีความ จบเอ้ยมีความจบเอ้ยมีความเผ็ดในตัว
เพราะว่าใส่พริกเข้าไปค่ะ
เนาะใส่ตรงไหนอ่ะ
ใส่เข้าไปในวัตถุดิบค่ะมีวัตถุดิบในมันมีพริกค่ะพี่
เอาเหรอเฮ้ยก็ท่าอยู่
ใช่ค่ะ
โคตรเสียดายจังที่กินจานเดียวเนี่ย
Rosa X AI Present ผัดอะไรก็ได้
ทำได้เรื่อยๆเลยนะคะ
เหรอเนี่ยนะ
กับการแก้ปัญหาโลกแตก
ใช่ค่ะ
พี่
ว่าวันนี้กินอะไรดี
คนหิวแล้ว
สุดท้าย
ทำไปฝากที่บ้านได้ด้วย
เนี่ย
จนวันนี้ได้ถือกำเนิดเมนูผัดอะไรก็ได้
น้องหามาให้เห็น backdrop เลย
ที่คิดค้นเมนูโดย AI และผัดด้วยซอสสารพัดผัดปรุงสำเร็จตรา
ผมบอกว่า อร่อย นะฮะ
Rosa Chef at Home ซอสที่ผัดอะไรก็ได้
เมนูนี้เข้าท่าเข้าทางเลย
อร่อยง่ายแค่ขวดเดียวเอาอยู่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
แต่จะให้ดีนะต้องไปลองกินสักเมนูหนึ่งนะกันเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ